สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเนื้อหาในวันนี้ อาณาจักรธนบุรี ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ พระเจ้าตาก พระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้ากรุงธนบุรี คือใครกันนะ นักเรียนเคยได้ยินชื่อบุคคลเหล่านี้หรือไม่ ไปหาคำตอบกันค่ะ อาณาจักรธนบุรี 1. การสถาปนาอาณาจักรธนบุรี หลังเสร็จสิ้นการถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระที่นั่งสุริยามรินทร์ พระยาตากเห็นว่าพระนครโดนทำลายเสียหายหนัก จึงตัดสินใจเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ด้วยเหตุผล 1. กำลังพลไม่เพียงพอ กองทัพพม่ารู้ชัยภูมิของอยุธยาเป็นอย่างดี และ 2. มีป้อมปราการป้องกันเมือง คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ อีกทั้งกรุงธนบุรียังไม่ไกลจากอยุธยามากนัก แผนที่กรุงธนบุรีสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา วัดสำคัญ เช่น วัดอรุณราชวนาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง กรุงเทพมหานคร และวัดโพ พระยาตาก หลังปราบดาภิเษกเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2310 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 แต่คนทั่วไปมักเรียกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ส่งผลให้กรุงธนบุรีรุ่งเรืองอยู่เป็นเวลานานถึง 15 ปี 2. ปัจจัยที่มีผลต่อความเจริญของอาณาจักรธนบุรี 1. มีความเข้มแข็งด้านการทหาร 2. นโยบายฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจ และ 3. นโยบายฟื้นฟูด้านพระพุทธศาสนา ภาพจิตรกรรมจัดแสดงภายในตำหนักเก่งคู่ พระเจ้าตากสินมหาราชทรงแจกจ่ายข้าวสารแก่ราษฎร 3. พัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี 1. พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง 2. พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ 3. พัฒนาการด้านสังคม และ 4. พัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ภายหลังสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี หัวเมืองต่างๆ พยายามที่จะตั้งตนเป็นใหญ่ จนเกิดเป็นชุมนุมต่างๆ เช่น ชุมนุมเจ้าพระฝาง ชุมนุมเจ้าพิมาย ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ท้ายที่สุด พระยาตากต้องปราบปรามชุมนุมเหล่านั้น พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยธนบุรียังคงยึดรูปแบบเดียวกันกับสมัยอยุธยาตอนปลาย คือมีการปกครองส่วนกลางและการปกครองส่วนหัวเมือง การปกครองส่วนกลางมีกรุงธนบุรีเป็นราชธานี มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและมีอำนาจสูงสุด เปรียบเสมือนสมมุติเทพและมีธรรมราชาในการปกครอง ทั้งยังมีอัครเสนาบดี2ตำแหน่ง คือสมุหพระกลาโหมและสมุหนายก ตลอดจนมีจตุสดม การปกครองส่วนภูมิภาค หรือในส่วนของหัวเมือง ยังแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักคือ หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ตลอดระยะเวลา 15 ปี ต้องเผชิญกับปัญหาความมั่นคง และความปลอดภัยด้านเศรษฐกิจของอาณาจักร พระเจ้าตากสินมหาราชทรงแก้ไขปัญหาโดย สั่งซื้อข้าวสารมาจากจีน แล้วพระราชทานให้ประชาชน ให้ข้าราชการทำนาปีละ2ครั้ง ให้ราษฎรจับหนูมาส่ง เพราะหนูแอบมากินข้าวในยุ้งฉาง การเก็บค่าภาคหลวง ขุดทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ตอนเสียกรุง การปราบปรามโจรผู้ร้าย และการส่งเสริมพ่อค้าจีนเข้ามาค้าขายในกรุงธนบุรี พัฒนาการด้านสังคมในสมัยธนบุรียังคงใช้กฎหมายศักดินาเพื่อแบ่งคนออกเป็นลำดับชั้นและปฏิบัติตามหน้าที่ ประกอบไปด้วย พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง ไพร่ ทาส และพระสงฆ์ พัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์กับรัฐใกล้เคียง เช่น ล้านนา พม่า ล้านช้าง เขมร หัวเมืองมาลายู จะเป็นไปในลักษณะของการทำสงคราม และเป็นเมืองประเทศราช ความสัมพันธ์กับดินแดนอื่นๆในทวีปเอเชีย เช่น อินเดีย เปอร์เซีย เป็นการค้าขาย ส่วนจีนจะเป็นการค้าในระบบบรรณาการ ตลอดจนการจิ้มก้อง ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก อังกฤษ ร้อยเอกฟรานซิส ไลท์ หรือกะปิตะเหล็ก จัดหาอาวุธให้ธนบุรีต่อสู้กับพม่า ส่วนชาติตะวันตกอื่นๆ หันไปค้าขายกับดินแดนอื่นๆ 4. การเสื่อมอำนาจของอาณาจักรธนบุรี เกิดการจลาจลในกรุงธนบุรี หรือเรียกว่ากบฏพระยาสรร สาเหตุ ชาวกรุงเก่าหรืออยุธยาเดิม คิดกบฏทำการปล้นจวนผู้รักษาเมืองเก่า เนื่องจากมีการผูกขาดเก็บค่าภาคหลวงอย่างไม่เป็นธรรม ผู้รักษากรุงเก่าสู้ไม่ได้ จึงหลบหนีมากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชจึงส่งพระยาสันมานำผู้ร้ายเพื่อนำมารับโทษ แต่เมื่อไปถึงกลับโดนขุนแก้ว น้องชายของพระยาสันเกลี้ยกล่อมให้เข้าพวก แล้วตั้งตนเป็นแม่ทัพ ในที่สุดพระยาสันยึดอำนาจและยึดพระราชวังได้ พระเจ้าตากสินยอมแพ้และออกผนวด พระยาสันได้ปลดปล่อยผู้ที่ถูกจองจำไว้ เกิดการแก้แค้นและปล้นไปทั่วพระนคร ครั้งนั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ขณะนั้นกำลังเดินทางกลับจากเขมรมาพระนคร ได้ให้หลานพระยาสุริยอภัย มาจัดการความวุ่นวาย เมื่อมาถึงก็ได้ไต่สวน และให้นำพระเจ้าตากสินไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เมื่อพุทธศักราช 2325 ขณะพระชนมายุ 47 พรรษา 5. ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยสมัยธนบุรี 1. การพิจารณาทำเลที่ตั้งของราชธานี ไกลปากแม่น้ำมีป้อมปราการ 2. การแก้ปัญหาการดำรงชีวิต การทำนาในที่ดอน การแจกจ่ายข้าวสารแก่ประชาชน 3. การปลูกฝังศีลธรรมให้กับสังคม การฟื้นฟูคณะสงฆ์ การเขียนสมุดภาพไตรภูมิพระล่วง 4. การปรับตัวประสานสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ เช่นจีน มอญ ฝรั่งเศส และ 5. ด้านศิลปกรรม การก่อสร้างพระราชวัง การบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ซึ่งเสื่อมโทรมมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นต้น จบเนื้อหาบทเรียนแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ